Speed of love
แน่นอน
<laughs> ซึ่งหันไปทุกครั้งใส่รับลมทุกครั้งจ้ะ
มันล้มได้ทุกครั้งมันชนเพื่อนได้ทุกครั้งแล้วมันงง่งเงินเงินอ่ะเนี่ยปะอาการ
เออ ใช เข้าใจ
เรียกว่ายากทุกขั้นตอนเลยค่ะ ยากทุกขั้นตอนเพราะว่า PitBabe เป็นนิยายออนไลน์ที่มีคนอ่านมาถึงวันนี้น่าจะประมาณ800กว่าล้านวิวซึ่งแปลว่าได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะคะแล้วก็จริงๆแล้วพี่ฉอดเองหรือทีม Change เองตอนแรกเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำ boy love แต่พอมาอ่านเรื่องนี้แล้วอ่ะมันสนุกมากจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เป็นนิยายวายที่เราอยากทำก็เลยเลือกเรื่องนี้มาจากนั้นก็เป็นเรื่องของการค่อยๆคัดเลือกนักแสดงทำออดิชั่นมาก็ถือว่า โชคดีแล้วก็ค่อนข้างเป็น miracle ที่เราก็ได้นักแสดงที่มา match กันพอดีกับตัวละครในนิยายเรื่องนี้นะคะก็เร็วๆนี้ ในจำนวน800ล้านวิวที่ได้อ่านกันก็คงจะอยากรู้อยากดูว่าเวลาที่ตัวละครแต่ละตัว ปรากฏขึ้นมาบนจอแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะได้ดูกันแหละ
พี่ฉอดมันทัชใจตรงไหนถึงพี่ฉอดจะทำบทประพันธ์เรื่องนี้ขึ้นมาให้ได้
มันสนุกมากค่ะคือว่าสนุกมากหมายความว่า เป็นนิยายวายเนาะแต่ว่าพี่อ่านแล้วอ่ะพี่จะรู้สึกว่ามันมีครบทุกรสมากมันมีความตื่นเต้นมันมีความสนุกสนานมันมีความเป็นแมนมันมีความเป็น boy love มันมีทุกอย่างครบมากจริงๆค่ะ
พี่ฉอดแต่เพราะว่ามันความสนุกมันอยู่รูปแบบของบทประพันธ์แต่ทีนี้พอเราต้องดึงตัวละครตัวนั้นออกมาให้มีชีวิตจริงๆมันกดดันไหมพี่ฉอด
ค่ะ ถ้าพูดถึงว่ามันไม่ได้ต่างจากงานอื่นๆที่เราทำมานะคะมันก็กดดันทุกงานอยู่แล้วเวลาที่เรานำเอาบทประพันธ์ มาทำเป็นซีรีส์หรือเป็นละครเนี่ยมันมีความกดดันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะ ไม่เรียกว่ากดดันดีกว่าเรียกว่าตื่นเต้นเลย <laughs> ตื่นเต้นมากกว่าทุกเรื่องที่ผ่านมานิดนึงตรงที่ว่าเราต้องลุ้นกับน้องๆที่เขาแบบใหม่มากบางคนอาจจะเคยผ่านงานมาบ้างเล็กน้อยบางคนนี้ไม่เคยเลยแล้วก็ทีเดียว12คนซึ่งก็โชคดีมากที่ได้พี่ปีเตอร์ณพชัยนะคะซึ่งมารับกำกับให้กับเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นความ อัศจรรย์ใจของพวกเราเหมือนกันเพราะพี่ปีเตอร์ก็ไม่เคยทำซีรีส์วายเหมือนกันนะคะ
จากการที่พี่ปีเตอร์มามีส่วนร่วมมันจะช่วยยกระดับ
จริงต้องบอกว่าพี่ปีเตอร์เป็นผู้กำกับที่เป็นนักแสดงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการตีความการเตรียมตัวที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับการกำกับแล้วก็สามารถแบบว่า สอนหรือเคลียร์หรือแม้กระทั่งมองทะลุถึงปัญหาของนักแสดงเวลาเข้าฉากว่าเขามีปัญหาอะไรเขาติดอะไรอยู่นั่นคือข้อดีอย่างหนึ่งที่พี่รู้สึกนะครับของคนที่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนส่วนในเรื่องของ ความเป็นมืออาชีพการกำกับเนี่ยอันนี้พี่บอกเลยพี่สบายใจมากเพราะว่า PitBabe The Series เป็นโปรเจกต์ที่ต้องบอกว่า CHANGE2561 ครับ ลงทุนมากๆกับโปรเจกต์นี้ในเชิงของ production เพราะว่าตัวนิยายเองเนี่ยถูกเขียนไว้โลกของนิยาย มันยิ่งใหญ่มากจริงๆครับกับเรื่องนี้รวมไปถึงตัวต่างๆตัวละครต่างๆที่มี character ที่ชัดมากทั้ง12 ตัวนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็น 12 นักแสดงหน้าใหม่แต่มี1หน้าเก่าด้วย ครับ เพราะฉะนั้น
เป็น 13
13นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ถ้าเรื่องของ production ที่สบายใจมากที่ได้พี่ปีเตอร์ครับนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงรอดูได้เลยภาพสวยมากจริงๆ
มากเปิดกล้องกันมาแล้วก็รู้สึกกดดันไหมฮะ นิดหน่อย
นิดหน่อยครับนิดหน่อยเพราะว่าพี่ยังไม่กี่คิว
นิดหน่อย ยังไม่กี่
พาเวลหนักช่วงนี้
ผมโดนมาแล้ว3คิวเต็มๆไม่มีเบรกเลยบ้านเว็บสุดยอดที่สุดเป็นไงบ้างน้องใหม่
สวัสดีครับภูนะครับรับบทเป็นชาลีครับก็เป็นไงบ้างใช่ไหม3 วัน
3 วันที่ผ่านมา
บอกเขาไปซิว่ากี่ซีน
3 วัน52ซีนครับ จุกมาก
เรียกได้ว่าเข้าปุ๊บเปลี่ยนชุดเข้าต่อเข้าต่อเข้าต่อ
สุดยอด
ใช่ใช่ครับนั่นแหละครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ สายลับรับบทเป็นอลันครับมารอบคราวนี้รอบของพี่ละ
คิวต่อไป
มาถึงคิวตัวเองละ
เรา spoil คิวต่อไปหน่อยได้ไหม
spoil เหรอไม่อยาก spoil เพราะว่ามันสำคัญ
สำคัญ
มีซีนสำคัญ แต่ว่าไม่เยอะเท่า52ซีน
อันนั้นจุกจริงอ่ะคนต่อไป
ครับผมสวัสดีครับคนครับรับบทเป็นเจฟครับซึ่งอยากจะบอกว่าคิวแรกนี่คือเจฟเลยนะ
ครับ
เจฟ day เลยคือแบบ
ใช่วันแรก
วันแรกเปิดเลยเปิดกองคือผมคนแรกเลยครับก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็แต่ว่าประเดิมแล้วก็สนุกครับรู้สึกว่าทำงานกับร่วมกับพี่ปีเตอร์แล้วทุกคนบอกว่า
คิวคอนโดคิวคอนโด ประเดิมเลย
enjoy มากๆครับยังไงก็อยากให้ทุกคนช่วยกันติดตามนะครับ
คนต่อไป
อ่ะเชิญค่ะ
ใครดี
อ่ะ
น็อตตัวหนึ่งมาเลย
คนหล่อไหมคนหล่อเนี่ย
ได้ครับ
ไม่ครับเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาครับ
เรียกถูกคนแล้วคุณพาเวล
อ๋อคนนี้นะ
คนหล่อนี่ผมต้องเดินมาเลย
ต้องเลยมาเลยโอเคครับ
ก็สวัสดีครับไมเคิลนะครับก็รับบทน็อตนะครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มนะครับรับบทสรุป
คือเมื่อกี้เขาขิงกันเรื่องซีนอันนี้50กว่าซีน
เราไม่อยากจะ
อันนั้นกี่ซีนคุณอ่ะ10กว่า
3
20กว่า
20กว่า20กว่า
ผมไม่อยากโม้
เรามีกี่
ซีน
4
400
4 4
เฮ้ยแต่อาทิตย์หน้าเราจะแบบเราจะมีเยอะแล้ว
เราจะพังงาดเราจะพังงาดง้ำใช่แล้วครับผมบอกเลยว่าซีนอาจจะน้อยแต่ว่าหน้าตาผมมา 100% ครับ
แม่ วนเข้าเรื่องเดิมตลอด เอาเวปิ้ง
สวัสดีครับผมปิงนะครับรับบทเป็นพีทครับ
เวพี พีทเวพีทมา
สวัสดีครับนายสุพนัทครับรับบทเป็นเวครับ
มีอะไรจะขิงเขาบ้างไหม
เออ
มีอะไรจะขิงบ้างไหม คู่เรา เป็นยังไงบ้าง
ก็ของผมก็ได้ออกกองมาแล้วครับ1วันเต็มๆก็ได้เรียนรู้ สนุกสนานครับเล่นกับพี่นัทแล้วก็กับพาเวล
ของนัทยังไม่ได้แบบมีซีนเยอะมากครับแต่ว่าซีนที่ออก ไปก็ค่อนข้างจะเป็นซีนที่แบบดราม่าอารมณ์เยอะๆก็มีแบบเข้ากับทางพี่ปิงแล้วก็พาเวล
ดราม่ามาก
และเขาเป็นคนแอบรัก
คนแอบรัก
เพื่อนสนิทที่ไม่ซื่อ
น่าสงสารมากเลยชีวิตจริงก็น่าสงสาร
แบบนั้นเลย
แต่ถ้าพี่นัทไม่มีใครรักเดี๋ยวผมรักเองนะ
โอ้ย
สบายใจแล้ว
โอ้สุดยอดอ่ะ มา คุณบอดี้การ์ดกับคุณหนุ่มเกาหลี
ครับผม
หนุ่มเกาหลีกับหนุ่มญี่ปุ่น
สวัสดีครับกาฟิลพันพันนะครับรับบทเป็นเคนตะ
ครับสวัสดีครับเบลเลยครับรับบทเป็นคิมครับ คู่เราเหรอหมายถึงว่าถ้าขิงเรื่องซีนนะผมคิดว่า อันนี้เด็ดสุด ผมคิดว่าคนนี้เด็ดสุด เอาเลย
โอเคพูดมา
คือเขา มีไปแล้ว7คิวคนนี้มีไปแล้วกี่ซีนนะครับ
อ๋อ2คิวครับ
สองซีน
ไม่เป็น2คิวเป็น2คิวที่
วันละ
ซีน
คิวละซีนไม่พอ
ซีนนั้นคือ
ซีนนั้นคือ
อ๋อแอบมองเฉย
ไม่มี dialogue ด้วย
ไม่เพราะว่าเคนตะเนี่ยจะเป็นคนที่ไปต้องไปแอบดูเบฟตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็จะมีฉากที่แบบว่าต้องไปแอบแบบคอยติดตาม
ชอบลำทำร้าย
ไปตั้งแต่กี่โมงคะ
อันนี้หมายถึงกอง
ไปตั้งแต่กี่โมง
ไปตั้งแต่3 โมงครับ
ได้
ถ่ายประมาณ
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
แล้ว3 ทุ่มนั้นซีนคือ
ยืนมองครับ ยืนมองถ่ายรูปครับ
ยืนพิงเสา
ซึ่งคนนี้เขาเด็ดสุดแล้ว
จนมุมตึก
ซีนใช่
ถ้าเก่งเรื่องซีนผมน้อยสุด
ที่สุดไม่น้อยสุดอย่างคุณมา
ไม่แต่คุณว่าเยอะเหมือนกันนะ
ผมซีนคิวแรกคือเป็นซีนบูเลย
โอ้ว้าว
วันนั้น
ผมแตกต่างวันนั้นต่อยน้องพลาดไปหน่อย
อย่าเรียกว่า
มีปัญ บวมๆหน่อยแต่ก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ทั้งคู่ เป็นการเรียนรู้นะครับ
แต่วันนั้นคุณบอกว่าเนี่ยมันไส้น้องอยู่ก็เลยต่อยพลาดไปหนึ่ง
คุณก็เอาความเล่นมาพูดจริง
นี่คือวางแผนมาแล้ว
ไม่แผนอันนี้มันแสดงถึงความแบบเต็มที่ในการแสดง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราเต็มที่
เล่นจริงเจ็บจริง
เล่นจริงเจ็บจริงตอนไม่ spoil ดีกว่าอันนี้คือถึงกับว่าผมหน้าแดงเลยน้องแบบ
เหนื่อย
เขินน้องดิ
เขินน้องอะไรอะ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรอะชิวบูให้ ครับก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะ มา
สุดท้าย
คู่กัดปะเนี่ย สุดๆคู่กัดปะเนี่ย
ไม่กัด
ตัวตึง
สวัสดีครับลีครับรับบทเป็นดีครับ ก็ จะบอกว่าเป็นคู่กัดมากกว่าแล้วก็ ถามว่าในซีนก็เจอกันบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าเหมือนกับว่าพอเจอกันแล้วเกลียดขี้หน้ากันอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าพอมาแกล้งทีม X Hunter ของเราอะไรเงี้ยแล้วช่วยป้องกันพี่เบฟอะไรเงี้ย
หลา
ครับสวัสดีครับป๊อปครับรับบทวินเนอร์ครับ ก็เราจริงอยากขิงนะ อันนี้กี่ซีน
52
52
อันนี้กี่ซีน
2ครับ
ผม1ครับผม เรียกว่า1วันถ้วน1วัน
ไม่แต่ทีนี้คุณมีไหม
เฮ้ยคุณมี
ผมก็มี1เหมือนกัน เหมือนเดิม
ครับผม
เราก็ตัวตึงไม่เบาเลยแบบ
นี่ก็เป็นตัวตึงสุดเลยก็ยังได้ครับ เรียกว่า
ตัวตลกไม่ใช่เหรอ
คุณพูดดีๆ
โทนี่ก็จะเป็น big boss ครับแล้วก็เป็น big boss ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ใน Pit Babe แล้วก็เชื่อมโยงกับตัวละครทุกๆตัวอย่างที่เล่าให้ฟังพูดมากไปก็อาจจะดู spoil ไปนิดนึงแต่อยากให้รอดูครับ
อยากทำงานกับ Change อยู่แล้ว จริงๆต้องบอกว่ากับ Change น่ะเรามีผลงานหลากหลายอยู่บน Change อยู่แล้วเราก็พิสูจน์ทราบในระดับปรากฏการณ์ระดับประเทศมาก่อนเนาะสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมว่าปรากฏการณ์ที่เราคาดหวังมันใหญ่กว่าเดิม มันกลายเป็นการแบบความคาดหวังในระดับโลกเลยทีเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอีกหนึ่งตำนานในช่วงปลายปีนี้นะครับ
iQIYI ก็จะพาพวกเราไปสู่
ตลาดโลกใช่
ตลาดโลก
ก็สามารถดูได้พร้อมกันทุกประเทศทั่วโลกนะครับผมก็ 17 พฤศจิกายนนี้พร้อมกันครับ